ช่างสิบหมู่ มีอะไรบ้างเป็นมาอย่างไรและมีส่วนในงานศิลปกรรมไทยอย่างไร ช่างสิบหมู่ หรือ ช่างหลวง เป็นคำไทยภาษาอังกฤษคือ Ten Essential Traditional Craftsmanship ทำหน้าที่ราชการจำเพาะด้านการช่างที่เกี่ยวข้องกับงาน ศิลปกรรมต่างๆทั้งในด้านวิจิตรศิลป์และประณีตศิลป์ภายในพระบรมราชูปถัมภ์มาแต่โบราณ แต่เดิมกรมช่างสิบหมู่และข้าราชการซึ่งเป็นช่างต่างๆในกรมมีหน้าที่รับสนองพระราชประสงค์ในองค์พระมหากษัตริย์รวมถึงทำหน้าที่รวบรวมช่างมีฝีมือเพื่อเป็นกำลังในกิจการงาน
เดี๋ยวเอา
ศิลปกรรมรุ่นต่อๆไปด้วย อิสริยาเลาหอตีรานนท์โดยสำนักงานราชบัณฑิตยสภาได้อธิบายถึง
น้ำเย็นสดชื่นชุ่มคอ
กรมช่างสิบหมู่ ไว้ว่า
ไม่ขม
ช่างสิบหมู่คือหน่วยงานที่รวมช่างประณีตศิลป์ไว้เพื่อปฏิบัติงานถวายพระมหากษัตริย์หรืองานราชการ
ไม่มีน้ำตาล ไม่มีปี
เดิมงานเหล่านี้กระจัดกระจายสังกัดในหน่วยงานต่างๆทั้งฝ่ายทหารและพลเรือนปัจจุบันเป็นหน่วยงานระดับสำนักในกรมศิลปการกระทรวงวัฒนธรรม ช่างสิบหมู่ในสมัยโบราณนั้นอยู่ในกำกับดูแลของราชสำนัก ทำงานก่อสร้างและตกแต่งเหล่าปราสาทราชมณเฑียร ตำหนักเรือนหลวงวัดวาอารามและสิ่งก่อสร้างอื่นๆเพื่อสร้างความงดงามทางศิลปกรรมตามพระราชประสงค์ ทั้งนี้การทำงานของช่างสิบหมู่จะประสานงานกับช่างมหาดเล็กและช่างทหารในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วย สำหรับสำนักช่างสิบหมู่ในสมัยใหม่ ปัจจุบัน ประกอบด้วยหมู่ช่างผู้เชี่ยวชาญงานช่างแขนงต่างๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง ช่างเขียน Drawing and Painting เขียนลายและภาพทั้งสี่หมวดได้แก่ กนกนารีกระบี่และคอชะ เรียงตามลำดับคือ ตัวกนก แบบต่างๆภาพมนุษย์ชายหญิงเทวดานางฟ้าภาพวานรอมนุษย์อสูรและภาพสัตว์ต่างๆทั้งสัตว์หิมพานต์และสัตว์ตามธรรมชาติ โดยยึดหลักคดให้ได้วงตรงให้ได้เส้น สอง ช่างแกะ carving ทั้งงานแกะตราแกะลายและแกะภาพหรือเรียกรวมกันว่า แกะสลัก เริ่มต้นจากการแกะขุดหรือการแรเส้นโดยใช้สิ่วขนาดเล็ก ขุดเส้นเดินบนแผ่นไม้เรียบหรืองานแกะแรวัสดุที่เป็นโลหะเงินทองช่างผู้เชี่ยวชาญงานโลหะแต่ละประเภทจะทำงานร่วมกับช่างแกะด้วย สาม ช่างสลัก engraving หรือ ช่างฉอลัก มีหน้าที่ประดับสถานที่สลักเสาให้สวยงาม แบ่งเป็นช่างสลักกระดาษสำหรับใช้ประดับสิ่งก่อสร้างชั่วคราว เช่นพลับเพลาพระเมรุและอื่นๆ และช่างสลักของอ่อนที่เรียกว่า เครื่องสด เช่นการสลักเผือกมันฟักทองและอื่นๆ สี่
อ่าสี
ช่างกลึง Turning งานกลึงเป็นงานสลักสลาวเกลาแต่งที่ต้องใช้ความประณีต
อะไรนะ ลิเทีย กูรณะ กูรณะ
โดยมากใช้กับงานไม้และงาช้างเครื่องมือกลึงจะต้องคอมกลิบตลอดเวลา หากกลึงสิ่งของใหญ่ๆจะใช้ กงหมุนหากเป็นสิ่งของขนาดย่อมและไม่ประณีตจะใช้เครื่องกลึงคานดีด
แล้ว ที่ไหนไม่ต้องไม่มีมาไห
ห้า ช่างหล่อ casting เกี่ยวข้องกับการหล่อโลหะเช่นการหล่อกลองมโหระทึกหล่อพระพุทธรูปขนาดใหญ่การหล่อพระพุทธรูปโลหะทำได้โดยการใช้ขี้ผึ้งทำเป็นหุ่นแล้วละลายขี้ผึ้งจนเกิดที่ว่างในแม่พิมพ์ แล้วจึงเทโลหะหรือทองที่กำลังหลอมละลายเข้าแทนที่ จะได้เป็นรูปหล่อโลหะสำริดเรียกวิธีนี้ว่าไล่ขี้ผึ้ง หก ช่างปั้น Molding and Sculpting ทำงานด้านการปั้นพระพุทธรูปเสียเป็นส่วนใหญ่ อาจใช้ดินเหนียวอย่างเดียวปั้นด้วยดินแล้วติดกระดาษทับเพื่อรักษาเนื้อดิน หรือแม้แต่ปั้นด้วยกระดาษโดยมีลวดตาข่ายเป็นโครงภายใน เจ็ด ช่างหุ่น Model Building หุ่น ในที่นี้คือ ตัว หรือ รูปร่าง คือการประกอบสร้างรูปของคนสัตว์หรือสิ่งของที่ต้องทำเป็นรูปร่าง ดังนั้นช่างหล่อช่างปั้นและช่างหุ่นจึงมีงานสัมพันธ์กันและอาจสร้างงานด้วยคนด้วยคนเดียวกัน แปด ช่างรัก ลักเกริง ประกอบด้วยช่างผสมรักลงรักพื้นช่างปิดทองช่างประดับกระจกและช่างมุกเพื่อการทำลวดลายประดับมุก รัก คือยางไม้ที่ได้จากต้นรักนั่นเอง ซึ่งสามารถนำมาใช้งานทางศิลปกรรมได้ โดยเฉพาะงานปิดทองในการทำลายรดน้ำ เก้า ช่างบุ Metal Beating บุ คือการตีแผ่ให้แบนทั้งเป็นแผ่นเรียบๆและเป็นรูปร่างต่างๆ ช่างบุต้องชำนาญด้านงานโลหะทุกชนิด เช่นทองแดงเงินนาคและทองคำอุปกรณ์คือทั่งและค้อนเหล็กซึ่งมีหลายขนาดและรูปร่างต่างกันไป สิบ ช่างปูน Plastering งานปูนจะมีทั้งงานซ่อมและสร้าง แบ่งเป็นหมู่ปูนก่อเป็นเพียงการเรียงอิฐไม่ต้องประณีตหมู่ปูนฉาบคือการตกแต่งอิฐที่ก่อให้เรียบงาม และหมู่ปูนปั้นหมู่นี้จะสร้างงานให้มีความงดงามทางศิลปะ ลายปูนปั้นต้องทำตอนปูนยังไม่แข็งตัว ความเป็นมาแต่โบราณของช่างสิบหมู่ การมีอยู่ของช่างสิบหมู่ปรากฏเป็นหลักฐานมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว โดยมีอยู่ในทำเนียบศักดินาพลเรือนและทหารในกฎหมายเก่า กฎหมายตราสามดวง ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสามสิบเอ็ด สันนิษฐานว่าตระกูลช่างในสมัยอยุธยาน่าจะมีมากกว่าสิบหมู่ อย่างไรก็ตามงานประณีตศิลป์สาขาต่างๆที่เจริญก้าวหน้าในสมัยอยุธยาตอนปลายต้องสลายตัวไปหลังการเสียกรุง ครั้งที่สองเพราะช่างฝีมือบางส่วนถูกกวาดต้อนไป ส่วนที่เหลือมีการรวบรวมขึ้นใหม่ในสมัยกรุงธนบุรี และจัดตั้งเป็นสำนักช่างอย่างเป็นทางการในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ช่างเหล่านี้สร้างสรรค์ปราสาทและพุทธสถานในกรุงเทพมหานคร ให้วิจิตรงดงามเหมือนครั้งกรุงศรีอยุธยา สำนักช่างสิบหมู่ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ยังแบ่งออกเป็นสำนักช่างประจำ วังหลวง และวังหน้า คือเป็นคนละสังกัดกันต่อมาหมู่ช่างในสังกัดวังหน้าได้ถูกยกเลิกในสมัยรัชกาลที่ห้าพร้อมการประกาศยกเลิกตำแหน่งกรมพระราชวังบวร หรือตำแหน่งพระมหาอุปราช วังหน้า เมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้ายังเป็นช่วงเวลาที่มีการแบ่งสำนักช่างสิบหมู่เป็นกรมอย่างเช่นเจนว่ามีประเภทใดบ้าง ซึ่งสมเด็จกรมพระยานริศรานุวัตรวงศ์ทรงตรัสประทานแก่พระยาอนุมานราชธนไว้ว่า ช่างสิบหมู่เป็นแต่ชื่อกรมที่รวบรวมช่างไว้ มีสิบหมู่ด้วยกันไม่ใช่ช่างในบ้านเมืองมีแต่สิบอย่างเท่านั้น พระวรวงศ์เธอพระเจ้าประดิษฐ์วรการ ผู้ซึ่งได้ควบคุมช่างสิบหมู่เมื่อรัชกาลที่ห้าได้แต่งโคลงบอกชื่อช่างที่ท่านได้ควบคุมไว้ มีดังนี้ เขียนกระดาษแกะหุ่นปั้นปูนรักบุฮา กลึงหล่อไม้สูงสลักช่างไม้ จำนวนหมู่ช่างในโคลงนี้นับได้สิบสามหมู่เกินกว่าชื่อไปสามหมู่คิดว่าจะเติมขึ้นทีหลัง จากโคลงดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าช่างสิบหมู่ในสมัยรัชกาลที่ห้าแท้จริงมีถึงสิบสามหมู่ซึ่งยังไม่รวมหมู่ช่างที่เป็นช่างมหาดเล็กและช่างทหารใน จากโคลงจะพบหมู่ช่างได้แก่หนึ่ง ช่างเขียน สอง ช่างกระดาษ สาม ช่างแกะ สี่ ช่างหุ่น ห้า ช่างปั้น หก ช่างปูน เจ็ด ช่างรัก แปด ช่างบุก เก้า ช่างกลึง สิบ ช่างหล่อ สิบเอ็ด ช่างไม้สูง สิบสอง ช่างสลักและ สิบสาม ช่างไม้ สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หกเมื่อศิลปวัฒนธรรมยุโรปหลั่งไหลเข้ามาในสยามอย่างและมีอิทธิพลต่อรูปแบบงานก่อสร้างและสถาปัตยกรรมราชสำนักอย่างสูง งานศิลปกรรมแบบไทยในวัดวาอารามจึงประสบภาวะซบเซา จนทำให้ความสำคัญของช่างสิบหมู่ค่อยๆถูกลดทอนลงจนถูกโยกไปรวมกับกรมช่างมหรสพ ภายหลังมีการก่อตั้งกรมศิลปากร ช่างสิบหมู่จึงถูกโยกมาอยู่ในสังกัดกรมศิลปากร กระทั่งปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด มีการจัดตั้งกองสถาปัตยกรรมขึ้นในสังกัดกรมศิลปากรซึ่งกองนี้ทำหน้าที่ของงานช่างสิบหมู่ ระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด ช่างสิบหมู่ในสังกัดกรมศิลปากรถูกโยกย้ายไปมา ระหว่างกระทรวงวัฒนธรรมกับกระทรวงศึกษาธิการ ตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมของชาติ กระทั่งมีการตราพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กรมศิลปากร พร้อมด้วยสำนักช่างสิบหมู่ จึงมาอยู่กับกระทรวงวัฒนธรรมอย่างถาวรจวบจนปัจจุบัน ภาระหน้าที่ หน้าที่หลักของสำนักช่างสิบหมู่คือการรักษาและสืบทอดศิลปวิทยาการ และเป็นศูนย์ข้อมูลด้าน ศิลปกรรม แห่งชาติค้นคว้าพัฒนาดำเนินการบูรณะซ่อมแซมเพื่อการอนุรักษ์งานศิลปกรรมโดยแบ่งฝ่ายงานรับผิดชอบเป็นหกฝ่ายด้วยกันได้แก่ หนึ่ง ฝ่ายบริหารทั่วไป สอง กลุ่มประณีตศิลป์ สาม กลุ่มประติมากรรม สี่ กลุ่มจิตรกรรม ห้า กลุ่มศิลป์ประยุกต์และเครื่องเคลือบดินเผา และ หก ศูนย์ศิลปะและการช่างไทย งานช่างสิบหมู่นับเป็นงานช่างที่สะท้อนความเป็นไทยแบบจารีตได้เป็นอย่างดี มีทั้งความละเอียดประณีตและเอกลักษณ์โดดเด่นสะท้อนวัฒนธรรมไทยที่สั่งสมมานานหลายศตวรรษ อย่างไรก็ตามเราจะเห็นว่าลักษณะงานของช่างสิบหมู่นั้นไม่อาจแยกขาดจากกันได้อย่างชัดเจน ผู้เป็นช่างต้องมีความรอบรู้ในแขนงอื่นๆด้วย